สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 2 นะครับผม สำหรับวันที่ 2 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 3 นะครับผมวิ่งรูด 6 กับ 9 นะครับผม สำหรับ 6 ไม่มานะครับผม 9 หลุดนะครับผม ก็มาเฉพาะตัวเด่นนะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 2 3 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 3 2 ล่าง ชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 2 3 7ออกแปลกมากเลยนะครับผมสำหรับหวยลาวนะครับผม 2 งวดติดนะครับผม ออกแปลกมากเนาะ สำหรับ 32 นะครับผมแอดมินก็เน้นให้อยู่นะครับผม เด้งบน เด้งล่างนะครับผม ล่างชุด 6 ตัว แล้วก็ชุด 4 ตัวนะครับผมสำหรับ 37 แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผมจะได้ 37 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 4 นะครับผม สำหรับวันที่ 4 แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 2 นะครับผม วิ่งรูดอยู่ที่ 3 กับ 7 ยังไงก็มานะครับผม สำหรับ 2 2 0 2 1 2 4 2 6 กับ 29 นะครับผม สำหรับ3นะครับผม34 35 36 39 แล้วก็38นะครับผม สำหรับ7 70 71 74 76 แล้วก็79นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม28 31 75 25นะครับผมชอบค่อยตามนะครับผมแอดมินจะเจาะให้อีกทีนึงนะครับผม สำหรับในชุดเบิ้ลนะครับผม22 33แล้วก็77นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผม920 538 974 376 แล้วก็1 3 4นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่4นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่2วิ่งรูด3กับ7นะครับผม สำหรับ2นะครับผม20 21 26 29ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ3 3 4 3 5 38นะครับผม สำหรับ7 70 71 76 79ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมี28 31 75 25ชอบค่อยตามนะครับผมสำหรับในชุดกันนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ล7722สำหรับในชุด3ตัวนะครับผม920 974 134 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ